ดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินมาเที่ยวสิงห์บุรีอีกแล้วอันนี้เจ้าของร้านมงคลค้าไม้นะ อันนี้ของเล่นใหม่มาทุกครั้งไม่เคยพลาดของเล่นใหม่ ผักผักผักไอ้นี่
ผักไฮโดค่ะ
ผักไฮโดเห็นไหม อุปกรณ์น่ะติ้งต่างว่าชุดหนึ่งน่ะแพงไหม
มีโฟมนะคะแปดสิบบาทจ้ะ ถุงใบละเจ็ดบาท ถ้วยใบละหนึ่งบาทจ้ะ เม็ดผักซองละสิบห้าบาทจ้ะ
ซองหนึ่งก็ได้หลายหมดนี่ซองหนึ่ง
เยอะ เกินค่ะ
เกิดซองหนึ่งใช้ไม่หมดเนี่ย
เป็น ใช่จ้ะ แล้วก็จะสลิงฉีดปุ๋ยอะค่ะ เพราะเราต้องดึงน้ำปุ๋ยขึ้นมาสิบห้าบาท ฟองน้ำยี่สิบบาท แล้วก็มีปุ๋ยถ้าเป็นแบบน้ำอะค่ะ อันนี้ครึ่งลิตรร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มี
ใช้ได้ปีหนึ่ง
คือใช้ได้นานแล้วก็แต่ถ้าซื้อแบบปุ๋ยเก็บไปผสมเองอะค่ะ จะถูกเก้าสิบบาท ไปผสมเป็นหัวเชื้อแม่ปุ๋ย
อ๋อ
เอ บี ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของการเพาะอันนี้สะระแหน่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เพาะได้ประมาณเกือบสิบห้าวันแล้วค่ะ
หกสิบห้าวัน
และเดี๋ยวเราพออันนี้เราก็ฉีกแล้วก็เอามาใส่ในนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อแค่เนี้ยไหนไหนเดี๋ยวยกมาให้สุดสิยกยกต้นใหญ่ๆมาอวดหน่อยสิ
นี่ค่ะ
อันนี้ปลูกนานยังไงอย่างเงี้ย
อันนี้ประมาณ น่าจะสี่สามสิบวันนะคะ
สามสิบวัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าผักไทยจะอยู่อายุประมาณหกสิบวัน แต่ถ้าสลัดจะสี่สิบห้าวันจ้ะ ถ้าเป็นตระกูลสลัด
อ๋อ
อายุการเก็บเกี่ยวจะสี่สิบห้าวันจ้ะ
อ๋อ ต้นทุนไม่แพงนะถ้าเกิดพูดถึงทำขายก็ได้เลยเพราะว่าอุปกรณ์นี้เราก็ทิ้งแต่ถุงเปลี่ยนถุง
ถุงไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้จนมันหมดอายุไขของของมันเองไม่ต้องเปลี่ยนทุกครั้งค่ะ
อ๋อสมมติทิ้งต่างว่าเราเก็บอันนี้แล้วน้ำเนี่ยเราผักอื่นปลูก ต่อได้เลย
ที่ ใช่ค่ะ ปลูกผักไทยต่อได้ผักไทยอ่ะ การกินปุ๋ยจะน้อยกว่าผักสลัดค่ะ ใช่แต่แล้วเราก็ล้างอุปกรณ์แช่ปกติเลยค่ะ
อ๋อ
พอถ้าพอเราเก็บเกี่ยวแล้วอะค่ะ
อ๋อแล้วสามารถกลับนำมาใช้
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์พวกนี้นำกลับมาใช้ซ้ำได้
ใช่ เพราะว่ามันก็มันก็ใช้ได้นานค่ะ
น่าทำนะน่าทำ
ต้นใหญ่ๆนี่ค่ะ
นะคะ โอ้ สุดยอดเลย อย่างน้อยๆกอหนึ่งต้องได้ห้าบาทแล้ว
เกิดใช่ค่ะ
นั่นแหละอย่างขั้นต่ำเรานับไปเลยในกอละห้าบาทห้าบาทใช้เวลาไม่นานนะ ทั้งจากเพาะจากอะไรก็ประมาณหกสิบวัน
ใช่ถ้าผักไทยหกสิบวัน
ก็ได้ตังค์ใช้ หกสิบวัน
ผักสลัดสี่สิบห้าวันค่ะ จากวันที่เพาะเมล็ด
อากาศนี่ ไอ้นี่แค่สแลน
ถ้าเลี้ยงแดดร้อยแดดต่ออยู่ข้างนอกอะค่ะ แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อะผักจะสวยกว่านี้เยอะมาก แต่ว่าถ้าฝนเขาจะไม่ชอบ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
กันฝนแต่ไม่ชอบฝนแต่แดดนี่เลาะได้ร้อย
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ถ้าเลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์แดดร้อยฝนร้อยได้จะดีมาก
อ๋อ
อันนี้เราอยู่เลี้ยงใต้โรงเรือนเพราะว่าที่มัน เรามีที่อยู่แล้วค่ะ
อื
โฟมแล้วก็ที่ร้านก็เจาะรูให้ครบพร้อมเลยจ้ะ
อ๋อ มาเลยนะจ๊ะร้านมงคลค้าไม้จ้ะ
จ้า
ยายพินมาประจำ เมื่อก่อนต้นไม้ขายดีมาอาทิตย์เว้นอาทิตย์ช่วงนี้มาเดือนเว้นเดือน
เดือนวันเดือน
เดือนเว้นเดือน
แคคตัสเราก็ยังขายอยู่นะคะ
นั่นแหละ แคททัสก็สามอันร้อยเลือกเอาเลยตะมุตะมิ
อันนี้ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเองเหรอเดี๋ยวนี้
ใช่จ้ะ
โอ้ถือว่าถูกมากนะ มีเยอะมากมีหลายอย่างมาก เมื่อกี้ยายพินยังแอบไปดูไอ้ดอกมันก็มีดอกสวยเพิ่งรู้ว่าไอ้พวกนี้มันมีดอกด้วยนะเนี่ย
ใช่เนี่ยจ้ะเก๋งจีน
โอ้น่ารักจริงเจ้าของคนปลูก
ร้อยห้าสิบบาท
โอ้ ไปยังไงยายพินขอจบคลิปก่อนเนาะไปกลับบ้านทำงานดีกว่า ได้ของหลายอย่างแล้ว ขอบคุณมากนะจ๊ะที่ให้ความรู้ ถ้าเพื่อนๆต้องการของเล่นนะมาได้เลยเนี่ยอย่างนี้แพงไหม
สองร้อยจ้ะ
โอ้สองร้อยกระถางใหญ่ๆ เขาบอกว่าเด็ดใบมันปลูกก็เป็นใช่ไหม
ชำน่าจะแยกกอมากกว่าหรือเปล่า
เหรอ อ๋ออัน
แต่ถ้ากวางดำสองร้อยห้าสิบจ้ะ
อันนั้นน่ะไม่น่ารักเท่าอันนี้หรอกเนี่ยอันนี้ตะมุตะมิ ใคร เสียงอันนี้นะไม่ได้เสียงดนตรีที่ไหนนะ อ่ะถ้าไงขอบคุณมากนะจ๊ะ จ่ายตังค์ครบแล้วเนาะ
จ้า
ลูกชายขึ้นรถแล้วมั้งโชคดีนะครับ
รอค่ะสวัสดีค่ะ
ผักสลัดยายเพียน